ฟัง MC พูดเนี่ยก็จะดูเกร็งๆนะบรรยากาศเราเริ่มต้น เวลาผมเป็น moderator นี่อยากให้ห้องสบายๆ นะครับฟังแบบสบายๆไม่เครียดแล้วในขณะเดียวกัน ก็เรียนวิทยากรทั้ง4ท่านไว้ล่วงหน้าแล้วว่าเราพร้อม จะรับคำถามจากทุกท่านได้หมดเลย ท่านที่ฟังผ่านไลฟ์นะครับทางบ้านก็สามารถที่จะคีย์คำถามเข้ามาในระบบได้เรามีเจ้าหน้าที่ที่จะโค้ดคำถามขึ้นมาให้ผมข้างบนแล้วก็จะตอบ กรณีที่ตอบไม่ทันนะครับก็จะแยกคำถามให้ว่าวิทยากรท่านใดจะเป็นคนตอบนะครับแล้วก็ผมก็จะเป็นผู้ประสานงานตอบกลับไปให้ท่านที่ถามผ่านระบบไลฟ์กลับมาครับ ผมพยายามจะพูดให้น้อยที่สุดนะครับพยายามเตือนตัวเองเนื่องจากวันนี้เนี่ย วิทยากรผมทั้ง4ท่านจะมีเวลากับผมประมาณ 15-20 นาทีเท่านั้นเองเพราะตอนบ่าย 2:30เราต้องเบรกเพื่อจะกลับเข้ามาสู่อีกหัวข้อหนึ่ง นะครับ ต้องเรียนว่า หัวข้อแรกๆเนี่ย เหมือนเครื่องยังไม่ค่อยร้อนนะครับเรามารับหน้าที่อุ่นเครื่องแล้วปีนี้ก็เป็นปีที่ถ้าท่านสังเกตจะเห็นว่า คำว่า Forward Culture Prevention for Safety Thailand นั้นเนี่ย เราพยายามที่จะติดตั้งเครื่องมือสำคัญคือ MDC 3 ตัวนี้เข้ามาด้วย เพื่อจะเป็น อะไรที่จะบอกว่าผู้ประกอบการผู้รับผิดชอบงานอาชีวอนามัยของแต่ละสถานประกอบการนั้นเนี่ยจะต้องยึดหลักอะไร นะครับในรายละเอียด MDC เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีหัวข้อทุกหัวข้อที่จะแตะไปถึงทั้ง3ตัวนี้โดยตลอดนะครับหัวข้อที่ต่อจากบ่ายวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกัน งั้นเกริ่นในวันนี้เนี่ยก็อยากจะเรียนว่า ในฐานะที่ทั้ง4ท่านนะครับ3ท่านก็จะเป็นผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงาน กระทรวงแรงงานของกรมสวัสดิการแรงงานแล้วก็ของประกันสังคมนะครับส่วนท่านอาจารย์ผมคงไม่ต้องแนะนำอะไรมากเพราะว่าในห้องนี้น่าจะเป็นลูกศิษย์ท่านมากกว่าครึ่งแล้วก็อยู่กับวงการพวกเรามาโดยตลอดนะครับ ไม่รบกวนเวลา moderator พูดให้น้อยนะครับขออนุญาตเริ่มต้นในการ ใช้เวลากับพวกเราที่ท่านรองปลัดวรรณรัตน์ก่อนเลยนะครับต้องเรียนว่า ท่านวรรณรัตน์นอกจาก ไปรับหน้าที่สำคัญในกระทรวงแล้วอดีตท่านเป็นลูกหม้อนะครับของกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานโดยตลอดดูแลงานด้าน safety นะครับเป็นงานหลักมาโดยตลอดเพราะงั้นอยากให้ท่านสะท้อนภาพนะครับว่า พอไปอยู่ในกระทรวงแล้วเนี่ย นะครับเราจะได้มีส่วนผลักดันในเรื่องของนโยบายของกระทรวงนะครับในการที่จะดำเนินงานเพื่อสร้างเสริมสุขภาพอนามัยแล้วก็ผลักดันนโยบายตรงนี้ได้ยังไงเชิญท่านมาก่อนเลยนะครับ15 นาทีนะครับผมไม่กล้าเบรกท่านอาจารย์เชิญครับท่านครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านผอ.สสปท.
ปกติผมจะเรียกว่าพี่เป็ดนะครับพี่เป็ดเป็นพี่ชายของพวกเรานะครับในห้องนี้ผมว่าเกินครึ่งนะครับ ก็จะเป็นอดีตผู้บัญชาแล้วก็เป็นผู้ชายของพวกเรานะครับท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน safety ท่านหนึ่งนะครับต้องกราบเรียนท่านประธานบอร์ดสปทนะครับแล้วก็คณะกรรมการบอร์ดนะครับแล้วก็ พี่ๆนะครับ ที่คลุกคลีงานด้านความปลอดภัยนะครับทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆน้องๆนะครับที่อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านนะครับ พอออกจากกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะครับก็พอมาอยู่ในภาพกระทรวงนะครับก็มองย้อนกลับไป งานด้าน safety นั้นผมเรียนให้พวก พี่ๆทุกท่านได้รับทราบเลยนะครับว่าเป็นงานซึ่ง มีความสำคัญมากนะครับ ผมว่าส่วนหนึ่งที่ผมได้รับการ แต่งตั้งขึ้นมาดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้นผมว่าอาจจะเป็นเพราะงาน safety งานหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมได้มีโอกาสทำงานใกล้ชิดกับผู้บริหารระดับสูงนะครับ ท่านรัฐมนตรีเคยเรียกผมไปถามเรื่องงานด้านความปลอดภัยนะครับ ท่านถามถึงจป.นะครับว่าจป.นั้นทั่วประเทศนั้นทำอะไรกันอยู่นะครับแล้วก็ สามารถที่จะช่วยงานของกระทรวงได้มากน้อยแค่ไหน ในช่วงของสถานการณ์โควิดนะครับท่านอยากเห็นจป.นั้นออกมาทำงานช่วยสังคมเยอะๆนะครับ ในคราวที่ไฟไหม้โรงงานมิงตี้ที่ปากน้ำนะครับท่านเรียกหาจป.นะครับท่านให้ความสำคัญกับงานด้านความปลอดภัยมาก นะครับวันนี้ทุกท่านก็คงได้เห็นนะครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็ให้ความสำคัญกับงานด้านความปลอดภัย นะครับของคนทำงานนะครับไว้เป็นอย่างสูงนะครับท่านบอกว่าผู้ใช้แรงงานนั้นนะครับเป็นฟันเฟือง เป็นเครื่องจักรเป็นกำลังสำคัญในการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศนะครับ เรื่องของ ลูกจ้างนั้น ท่านให้ความเป็นห่วงเป็นใยเรื่องของความปลอดภัยในการทำงานมากนะครับ ทุกวันนี้ก็เกิดเหตุบ่อยๆนะครับเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้างนะครับตกจากที่สูงบ้างนะครับ ผมดูตัวเลขของปีที่แล้วนะครับ เรียนรัฐมนตรีเมื่อเช้านะครับมีคนเสียชีวิตจากการทำงาน577 คนปี 2564 นะครับท่านรัฐมนตรีท่านถามว่าจากการทำงานเหรอท่านรองบอกใช่ครับ นะครับ ถึงตัวเลขนะครับการประสบอันตรายกรณีร้ายแรงจะมีเทรนที่ลดลงนะครับก็อาจจะเป็นอานิสงส์ว่า ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับอาจจะ onsite น้อยหน่อยอาจจะออนไลน์เยอะนะครับก็อาจจะ ทำให้ตัวเลขลดลงนะครับแต่ก็เป็นตัวเลขที่ลดลงแล้วเรายังไม่พอใจนั่นแหละนะครับเราอยากให้ zero accident ที่ว่า นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นเรื่องซึ่งมีความสำคัญ นะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านก็ได้ประกาศเป็นนโยบายสำคัญนะครับที่จะ ยกระดับส่งเสริมคุ้มครองแรงงานนะครับยกระดับมาตรฐานความปลอดภัย อาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน นะครับ ประเทศไทยเราเองเราก็ไปรับอนุสัญญา 187 นะครับ ตั้งแต่ปี 2559 นะครับเรื่องของการ ส่งเสริมการดำเนินการด้านอาชีวนามัยและความปลอดภัยนะครับ ซึ่งเราต้องดำเนินการในหลายเรื่องและต้องไปชี้แจงที่ ILO ทุกปี นะครับ ระเบียบวาระแห่งชาตินะครับก็ยังกำหนดนะครับ แรงงานปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดีนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นนโยบายเป็นทิศทางนะครับที่ผู้บริหารของประเทศ ที่ผู้บริหารกระทรวงแรงงานโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ท่านสุชาติชมกลิ่นท่านให้ความสำคัญ นะครับ ผมเรียนได้เลยว่างานด้านความปลอดภัยในการทำงานนั้นเป็นงานสำคัญลำดับต้นๆของกระทรวงแรงงานและก็ของประเทศเรา นะครับเป็นมีส่วนผลักดันในการทำงานขับเคลื่อนเศรษฐกิจทั้งสิ้นนะครับ ในทุกกลไกของกระทรวงแรงงานนะครับ นับตั้งแต่กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะครับ มาตรการในเชิงป้องกันนะครับ prevention นั้นนะครับก็เป็นเรื่องซึ่งมีความสำคัญ เรามีนโยบาย Safety Thailand นะครับ ขับเคลื่อน3ด้านนะครับเดี๋ยวท่านรองอธิบดีคงจะลงในรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องบังคับใช้กฎหมาย สร้างการรับรู้หรือการทำงานกับเครือข่ายต่างๆนะครับ เรายังพูดถึงกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน นะครับ จะมีทักษะจะมี skill อะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณละเลย นะครับระเบียบวินัยคู่มือขั้นตอนการปฏิบัติงานที่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวคุณก็เป็นผู้ใช้แรงงานที่พิกลพิการ นะครับมันเรื่องของการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานทิ้งไม่ได้กับเรื่องของทำงานด้วยความปลอดภัย นะครับ กรมการจัดหางานนั้นนะครับมี แรงงาน CLMV เข้ามาในประเทศตอนนี้ตัวเลขเอาตัวเลขที่อยู่บนดินนะฮะ2 ล้านคนเศษ คนเหล่านี้ก็ต้องทำงานด้วยความปลอดภัยนะครับ แล้วในคราวที่คนไทยต้องเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะครับจะเป็น เกาหลีหรือซาอุดิอาระเบียที่กำลังจะเปิดประเทศหรือประเทศต่างๆนะครับ คุณต้องเข้าใจ นะครับการทำงานในประเทศนั้นๆด้วยนะครับก่อนไปก็ต้องจัดฝึกอบรมด้าน safety ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แน่นอนสสปทนะครับในฐานะที่ส่งเสริมหรือโปรโมชั่นนะครับ ก็มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนพัฒนางานด้านความปลอดภัยอย่าง เรียกว่าอย่างสำคัญยิ่ง นะครับ งานวันนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับ ก่อนท่านรัฐมนตรีท่านจะเดินทางกลับนะครับท่านก็ได้กรุณา ชมเชยกับทางผู้บริหารของสสปท.นะครับว่าจัดงานได้ยิ่งใหญ่ดีมากนะครับ แล้วก็ทุกภาคส่วนก็ได้รับรู้ได้เห็นนะครับ ไม่ว่าจะเดินเข้ามาในงานหรือว่าจะออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับ ได้เห็นสำคัญถึงงานด้านความปลอดภัยท่านนายกรัฐมนตรีท่าน ตัดภารกิจต่างๆแล้วก็มาร่วมมาเป็นประธานให้ในงานครั้งนี้ ชี้ให้เห็นว่านโยบายด้านความปลอดภัยนั้นผู้บริหารระดับสูงของประเทศให้ความสำคัญ นะครับ สำนักงานประกันสังคมนะครับก็จะดูในเรื่องรักษาพยาบาลและการฟื้นฟูนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจสุขภาพเชิงรุกนะครับกลไก 3H นะครับ Helping Healthy นะครับ Harmless นะครับ ทุกภาคส่วนของกระทรวงแรงงานขับเคลื่อนงานไปด้วยกันหมด นะครับ ก็ยังไม่พอนะครับ เครือข่ายต่างๆนะครับที่อยู่ในห้องนิทรรศการจำนวนหนึ่ง และที่อยู่ที่ไม่ได้มาร่วมจัดนิทรรศการ ทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้แหละครับเป็นเครือข่ายสำคัญในการทำงานให้พวกเราจป.ที่กระจายอยู่ต่างประเทศนะครับตัวเลขตอนนี้ใช้ 600,000 ก่อนนะครับอาจารย์ นะครับ5ระดับนะครับ คนเหล่านี้นะครับก็จะเป็นเครือข่ายสำคัญที่จะไปจัดวางระบบงาน safety ในโรงงาน นะครับให้เกิดความปลอดภัยขึ้นมานะครับ เพราะทิศทางนโยบายและเป้าหมายต่างๆเหล่านี้นะครับสุดท้ายสิ่งที่ทางกระทรวงแรงงานอยากเห็นคือนะครับ แรงงานทั้งหมดนั้นมีศักยภาพและก็มีคุณภาพชีวิตที่ดี นั่นหมายรวมถึงว่าการทำงานแล้วต้องเกิดความปลอดภัยขึ้นมานั่นเอง นะครับเป็นเป้าหมายสุดท้าย ตัวเลขการประสบอันตรายนะครับต้องลดลง นะครับ อย่างน้อยๆก็ต้องสิงคโปร์แหละนะครับสักประมาณสักหนึ่งนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้กระทรวงแรงงานอยากเห็นนะครับแล้วก็พร้อมที่จะขับเคลื่อน ไปด้วยกันกับ ทุกหน่วยงานของกระทรวงแรงงานทุกกรมรวมทั้งสสปท.นะครับแล้วก็เครือข่ายทั้งหมด นะครับผมเรียนได้ว่าพอออกมาจากกรมปั๊บมองภาพกลับมานะครับผมว่าทุกภาคส่วนพร้อมทำงานร่วมกันนะครับ แต่การประสานงานการทำงานร่วมกันนั้นนะครับเราต้องทำงานให้เป็นเนื้อเดียวกัน นะครับทำงานเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับเข้าไปในแต่ละภารกิจของแต่ละส่วนงานของแต่ละกรมนะครับ ต้องใส่ต้องแทรกเรื่องของความปลอดภัยนะครับ งานความปลอดภัยนั้นต้องทำให้เป็น เขาเรียกว่า ให้ทุกฝ่ายมีพฤติกรรมในการทำงานอย่างปลอดภัยให้เข้าไปอยู่ในสายเลือดนะครับ ในขณะเดียวกัน ทุกส่วนทุกคนนะครับ ในแต่ละองค์กรนั้น จะต้อง ร่วมมือดูแลเรื่องความปลอดภัย ตามบทบาทและหน้าที่ของตัวเอง นะครับ อย่าให้คนอื่นมองว่าเป็นการจับผิดนะครับของหน่วยงานความปลอดภัยนะครับทุกคนต้องมีส่วนร่วมทำงานด้วยกัน ความปลอดภัยที่ท่านนายกบอกเมื่อตอนเช้าบอกว่ามันต้องเริ่มที่พฤติกรรมเริ่มที่ตัวเองดีที่สุดต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนดีที่สุด ครับ และในโอกาสนี้หรือโอกาสข้างหน้าผมว่าต้องใช้ระบบเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ มาใช้ร่วมในการทำงานนะครับเพื่อป้องกันเพื่อลดความเสี่ยง นะครับ ก็จะเป็นทิศทางแล้วก็นโยบายแล้วก็รวมไปถึงเป้าหมาย ในการทำงานที่กระทรวงแรงงาน อยากจะขับเคลื่อนนะครับในโอกาสต่อไปข้างหน้านะครับขอบคุณครับ